คลับโสภาสัปดาห์นี้ตามแป้งไปทำอาหารเพื่อสุขภาพยอดฮิตอย่างกราโนล่า
สาวๆ ใครที่อยากจะลดความอ้วนนะคะ หรือว่าอยากจะกินแล้วรู้สึกว่าแบบสบายตัวสบายท้องเพราะว่ามันก็เป็นธัญพืชทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็โปรตีนสูงแล้วก็ช่วยแบบการขับถ่ายมีไฟเบอร์สูงค่ะ
อืม
จากนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของกางเกงยีนและวิธีใส่ยีนยังไงให้สวย
ยีนส์มันมีความหลากหลายมาก
ค่ะ
มันมีไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าที่หลากหลาย
อ่า
ทรงที่หลากหลาย เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มหันมาใช้ยีนส์ในการแต่งตัวมากขึ้น มันใช้ได้ในทุกโอกาส
ปิดท้ายมาพูดคุยกับหมอฝันสุดคูลที่จะมาเผยวิธีดูแลสุขภาพในช่องปาก
ถ้าเราไปหาหมอฟันทุก หก เดือน เป็นนิดเป็นหน่อยมันก็ไม่เกินพันอยู่แล้วอะรีบทำก่อนที่มันจะบานปลาย
พบกันในวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ที่ NOW ช่อง ยี่สิบหก